ฝอคนไหนที่เพิ่งรู้จักเรา บอกรักเราไวๆ ให้คำมั่นสัญญา บอกจะทำโน่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นให้ไวๆหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งของการโกสเหมือนกัน คนที่พูดจาอะไรให้บอกว่าจะให้บอกว่าจะทำอะไรง่ายๆ โดยที่ ไม่นึกถึงขั้นตอน process ที่มันจะต้องทำยาก ง่ายๆเลย พี่เคยเจอน้องที่มาปรึกษา ปรึกษาพี่ว่า เขาเรียกเราแม่นะ แม่เนี่ยฝอจะมาจากอังกฤษ เขาจะมาจดทะเบียนสมรสกับหนูเลยนะคะ หนูต้องทำอะไรบ้างคะ เราก็บอกว่า อืม ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้มันดูไวไปนะคะ ฝอเขาอาจจะกำลังรู้สึกตื่นเต้น เขาก็เลยพูดไปเรื่อย ให้หนูใจเย็นๆ ไม่นะคะ เขาเตรียมเอกสารเขาซื้อแหวนอะไรทุกอย่างแล้ว ฝอเป็นคนที่คิดละเอียดมาก แฟนพี่ขอพี่แต่งงานเนี่ย ไม่ได้ซื้อแหวนไป เพราะเขาไม่รู้ว่าเราจะปฏิเสธ เราจะรับหรือปฏิเสธเขาถูกไหม เขาขอเราแล้วกลับมากรุงเทพเขาก็มาซื้อให้เรา ไปวัดที่นี้ที่ร้านด้วยกันเลย เขารอบคอบนะคะ แล้วเรื่องจดทะเบียนสมรส จดยังไงอะเราก็ถามต่ออีก น้องเขาบอกให้น้องเตรียมเอกสารอะไรไหมคะ ไม่ค่ะ เขาบอกว่าเขามาจดเลย คือ ฝอคุณต้องไปสถานทูตไปขอใบรับรองไปขออะไรต่อมีอะไร คุณต้องเตรียมเอกสารใบกงใบเกิดคุณอยู่ไหนมีหรือยัง แล้วไม่ใช่จะได้กันง่าย ๆ นะ เออ คือแบบ เนี่ย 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 เนี่ยคือสิ่งที่ให้เราฟังวันนี้ให้เราจำไว้เลยนะ ให้เราจำไว้ให้ดีเลยนะ ถ้าเขาพูดง่ายๆ โดยไม่นึกถึง process ไม่นึกถึงขั้นตอน ไม่นึกถึงว่าทุกอย่างที่จะทำมันต้องใช้เวลา ถ้าพูดง่ายนะคะ เดินอยู่เฉยๆแล้วเข้าไปจดทะเบียนสมรสกันได้นะ หรือไปยื่นเออแล้วก็มีอีกที่บอกว่า จะพาน้องเนี่ย บินตามไปด้วยเลย มันเป็นไปได้เหรอที่จะพาบินตามไปได้เลย สมมุติว่าคุณรู้ อืม คือมันหลายเรื่องมาก ถ้าการพูดอะไรง่ายๆ โดยไม่นึกถึง process นะคะ ไม่ใช่ เนี่ย ไม่มีใครพูดหรอกคำนี้ เพราะทุกคนอ่ะจะผ่านขั้นตอนพวกนี้ เราก็ดูเขาเงียบๆขนาดเขาให้ถือกุญแจคอนโดเข้าคนละชุดยังหวังอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะไม่มีทะเบียน ไม่อ่าคุณเปตอง ที่คุณพูดน่ะถูกต้องแล้วค่ะ ถูกต้องแล้วฝอที่เขาคบกันน่ะฝอหญิงชายอ่ะเขาคบกันเขาก็เป็นแบบนี้ เขาเข้าบ้านกันมีกุญแจมีอายุมีอะไรทุกอย่างครบทุกอย่างนะคะ แต่เขาไม่ล้ำเส้นกัน เพราะถ้าล้ำปุ๊บเขาต้องได้รับการทนุถนอมคำพูดจะอ่อนลงมา คุณคุณเยอะ อืม เออเรียกคุณฟ้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ นั่นแหละ คุณทำถูกแล้วค่ะ ต้องต้องต้องเงียบเงียบอะค่ะ คือคือการมีทะเบียนสมรสหรือไม่มีอะมันก็ ไม่ใช่เรื่องที่จะต้อง แพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมด ถ้า เขาดูแลคุณคุณดูแลเขา เขาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณรู้สึกว่าอบอุ่นมีความสุข แล้วคุณก็เข้าใจว่า nothing forever เนี่ย ไม่มีอะไรเป็นนิรันดร์เนี่ย คุณก็จะอยู่กับความสุขตรงนี้ได้ มันชะตาของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนสะดวกที่จะอยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องมาใช้เอกสารมากมายเขาก็อยู่กันได้ค่ะถ้าคุณคบกับเขาแล้วมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ก็คบต่อถ้าไม่ได้มาอยู่ต่างประเทศหรือว่าไม่ต้องทำอะไรหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เขาจะ ดูแลคุณหลังจากเขาไม่อยู่กับคุณแล้วอ่ะเขาจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาคำนึงถึงตรงนั้นแล้วเขาทำให้คุณอ่ะถือว่าคุณโชคดีมาก เพราะแต่ละเดือน pension ที่เขาจะหักให้คุณเนี่ยสองสามพัน ยู เอส หรืออะไรก็ตามพวกเนี้ยมันเหมือนเป็นเงินฝากให้คุณถูกไหมคุณก็ถูกหักไว้เมื่อถึงเวลาคุณก็ไปเบิกถอนได้แค่นั้น อืมมันก็เป็นสิ่งที่ได้มากได้น้อยก็ อยู่ที่วาสนาของเราแค่นั้นเลยเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้นะคะเปรียบเทียบกับใครไม่ได้ แล้วก็เวลาที่ฟอเขาพูดอะไรง่ายๆแล้ว มันจะหลอนนิดนึงก็ตรงที่ว่าเขาทำตามที่พูดได้หรือเปล่าส่วนใหญ่คนที่เป็นนักทำ นักลงมือทำอ่ะจะไม่ค่อยพูด ถ้าเขาจะถ้าตอนเนี้ยอย่างแฟนพี่ถ้าเขาจะทำอะไรให้แบบเนี้ย เขาจะพูดแล้วทำ จะจะแบบนั้นแต่ถ้าเขาไม่พูดแปลว่าเขาไม่อยากทำไม่ต้องไปไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปสั่งสู้เขาสู้มากสู้ตายอ่ะอืมนะทีนี้เรามาดู part ที่สี่กันค่ะ part ที่สี่นะคะ มองข้ามค่ะ สัญญาณที่มือใหม่มักจะมองข้ามแล้วจะถูก ghost นะ เขาบอกเลยทุกอย่างจะมาตามเวลาแต่เราเร่งเขาไม่ได้ค่ะใจร้อนไม่ได้ส่วนใหญ่เราต้องการความชัดเจน คุณเปตอง คือนิ่งเสียตำลึงทองอ่ะ เอาตรงๆนะจากจากตัวพี่เองนะ คือ เราก็ต้องยอมรับว่า เอาว่าเป็นไงเป็นกัน เป็นไงเป็นกันอ่ะคือ ลงเรือลำนี้เราก็ต้องไปให้สุด คือเราได้พยายามแล้วคบหลายคนคุยหลายคนเอ่อไปเรียนรู้อ่าทั้ง ออนไลน์ที่ท่องมาทั้งประสบการณ์ตรงใช่ไหม ก็ยังไม่เห็นจะรอดเลย เพราะเรายังควบคุมสติอารมณ์เราไม่ได้